ถามมาครับว่า GoPro 11 เวลาถ่ายหน้าตัวเอง ดูในโทรศัพท์มันกลับด้านต้องทำยังไงครับ แก้ไขปัญหาไง เราไปดูกันเลยครับทุกคนครับก่อนไปฟังรบกวนกดติดตามหน่อยครับ ให้เราไปที่ setting ครับ แล้วก็ไปที่ preference นะครับ preference แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ไปที่ reset ครับผม แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ factory reset ครับ แล้วก็กด factory reset ปั๊บไอ้ตัวนี้ก็คือมันสามารถใช้ได้เมื่อเวลาเราใส่ Max Lens Mode แล้วมันค้างครับ แล้วก็ factory reset ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้ครับเวลามันพวกติด code error นะฮะ พวกติดบั๊กอะไรฮะ มันก็แก้ไขได้หมดครับ แล้วก็ในเคสที่ยังไม่หายนะเพื่อนครับทำยังไงครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้ใช้อยู่ 2 แอปนะครับ แอปที่ 1 ก็คือ KineMaster และแอปที่ 2 คือ CapCut นั่นเองคือถ้าใครนะครับที่เล่น TikTok อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปทำในแอป TikTok ได้เลยครับที่ KineMaster นะมันก็จะมีฟังก์ชันนี้ก็คือ คำว่า Mirror นะฮะก็คือมันจะสลับกลับด้านให้ครับ แล้วก็ถ้าไปใน CapCut นะครับ ให้เรากดไปที่วิดีโอของเราเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ คำว่าแก้ไข แล้วก็มันก็จะมีคำว่าหมุน แล้วก็ภาพสะท้อนจากกระจกเงาและภาพตัดจะให้เราไปที่ตรงกลางครับ ภาพสะท้อนกระจกเงาครับ อันนี้ครับมันก็จะสลับให้เราอัตโนมัติเลยครับประโยชน์ใช่ไหมกดติดตามช่างก่อนสอนซ่อม GoPro พร้อมทุกคนแก้ไขทุกปัญหาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ